วันว่างของจิ้งหรีดขาววันนี้จะพาไปทำบุญนะคะ ลองตามมาดูค่ะว่าจะพาไปทำบุญที่ไหน และไปซื้ออะไรก่อนไปทำบุญ และทำอะไรบ้างก่อนไปทำบุญค่ะ
อันนี้ขายยังไงอ่ะ หรอโลละร้อยสามสิบบาท เอามีกี่ตัวน่ะ แปดตัวครับ เอาแปดตัวเลย น้ำไม่ต้องเยอะก็ได้นะ เดี๋ยวปล่อยละ มาปล่อยปลาก่อนที่จะเข้าไปทำบุญค่ะ ไปกันต่อจ้ะ
ป่าคลองสิบเอ็ดนะคะอืม นั่นจ้ะ
ตอนนี้นะคะกำลังจะพามาไหว้นะคะ หัวใจพญานาคนะคะ ก็อยู่ หลังที่เรา อ่าเป็นเหมือนกุฏิเล็กๆ เหมือนศาลาเล็กๆอะค่ะ ที่อยู่ หลังตอนที่เราถวายสังฆทานแล้วนะคะ นี่คือหัวใจพญานาคนะคะนี่ค่ะ บางท่านก็คงทราบนะคะ บางท่านก็ไม่ทราบมาขอพรตรงนี้ได้นะคะ แนะนำว่าให้ขอนะคะไม่บนนะคะ ตรงนี้ร่มเย็นมากๆเลย เดี๋ยวเรามาไหว้ปู่ย่าตรงนี้นะคะถวายหนังสือนะคะถวายน้ำแล้วก็แมวมีหมากพลูด้วย จุดนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ อยากให้คนมา ออกตรงนี้นะคะ แนะนำไม่ให้บนนะคะ ให้ขอนะคะ ก็มาบูชาตรงนี้ได้ค่ะ นี่คือปากทาง พญานาคที่เขาบอกกันมา ปิดคลิปทำบุญวันนี้แล้วค่ะ เอาบุญมาฝากทุกท่านนะคะ